สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะคุณลูกค้าวันนี้หญิงจะพามาเจอกับรถครอบครัวนะคะคันนี้เนี่ยเป็น Hyundai นะคะ Grand Starex VIP นั่นเอง ซึ่งคันนี้นะคะตอนป้ายแดงเนี่ยราคามูลค่าสองล้านสี่แสนบาทนั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้รถสวยกิ๊บๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะคะ ที่สำคัญวันนี้มาพร้อมราคาพิเศษอีกเช่นเดิมนะคะ คุณลูกค้าเริ่มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันที่หน้ากระจังก่อนเลยนะคะ ด้วยความที่รถคันนี้นะคะ ตอนป้ายแดงมูลค่าสองล้านกว่าเนี่ยคันนี้เขาก็จะใส่ออปชั่นมาให้ครบจัดเต็มมาครบแบบทุกอย่างหมดอยู่แล้วนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นตัวโฉมหน้ากระจังตั้งนะคะ จะมาพร้อมด้วยกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ถัดลงมานะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะ มาพร้อมด้วยทะเบียนสวยแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมด้วยทะเบียนสวยแบบนี้เลยนะคะ เลขสองตัวนี้มูลค่าหลายหมื่นบาทนะคะ ต้องแจ้งอย่างนี้เลยนะคะ รถคันนี้เป็นสีดำยอดนิยมนะคะ หลายๆท่านตามหารถสีดำกันมากๆนะคะ คันนี้เป็นรถที่พร้อมใช้งานพอดีเนี่ยคันนี้รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะคะ เราก็เลยมาอัดคลิปให้ชมก่อนเพราะว่าตอนนี้นะคะ มีลูกค้าหลายท่านกำลังตามหา Hyundai Grand Starex นะคะ ก็เลยหญิงก็เลยมาแบบ ให้ชมก่อนนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าใครได้ใครจับจองก่อน คนนั้นได้เป็นเจ้าของก่อนนะคะอ่าถัดมานะคะเอ่อตัวขนาดล้ออัลลอยเนี่ยเป็นสเปคเดิมจากศูนย์นะคะ แล้วก็คันนี้มาพร้อมด้วยยางใหม่นั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ กล้องเนี่ยเป็นรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ คุณลูกค้า กล้องมาแบบครบหมดครบทุกด้านเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถมือเดียว เป็นรถมือเดียวนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ให้ตลอดนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ให้ตลอดเลยอ่าลืมเปิดประตูไฟฟ้าให้ดูนะคะ คันนี้มาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้าจากศูนย์นะคะ นี่เลยค่ะ ประตูไฟฟ้าจากศูนย์เนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเนาะเพราะว่ามันเป็นสเปคเดิมจากศูนย์นะคะ ภายในเป็นเบาะหนัง วี ไอ พี รุ่นนี้เลยนะคะ ก็คือเขาจะมาแบบว่า มีความหรูหราพรีเมียมสุดๆนะคะ ตัวเบาะเนี่ยไม่มีรอยขาดนะคะ ไม่มีรอยขาดสภาพเบาะยังสวยกริบนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาชมตอนหน้ากันก่อนนะคะ นี่เลย มาชมด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะเดี๋ยวหญิงจะสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังนะคะฮุนไดเนี่ยเขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ก็จะมีความอึดมีความทนอยู่แล้วนะคะ ไม่จุกจิกนะคะอ่าออปชันนี้ก็คือมาครบจัดเต็มทุกอย่างนะคะ พวงมาลัยเองเนี่ยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวมีประวัติเช็คศูนย์ให้ตลอดนะคะ คันนี้ก็คือมาพร้อมด้วยอ่ากล้องรอบคันเลยนะคะ มี navigator มีอะไรมาครบหมดเลยนะคะอ่านี่เลยนะคะ มาครบทุกอย่างนะคะที่ฮุนไดรุ่นท็อปจะใส่มาได้นะคะคันนี้นะคะมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะนี่เลยเลขไมล์ก็อยู่แสนกว่าๆนะคะนี่เลยค่ะรถสภาพกริบมากนะคะเอกสารต่างๆที่มาจากของป้ายแดงเนี่ยก็คือมาครบหมดเลยนะคะอันนี้เป็นเอกสารทุกอย่างนะคะแล้วก็มีใบเข้าศูนย์ใดๆทุกระยะนะคะ นี่เลยค่ะใครซื้อไปก็คือใช้ได้ยาวเลยนะคะเพราะว่าเพิ่งไปเข้าศูนย์มานั่นเองนะคะนี่เลยมีเข้าศูนย์ให้ทุกระยะนะคะนี่เลยค่ะ อ่ารถเพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมานะคะก็คือสามารถยังใช้งานได้อยู่เนาะรีโมทอะไรก็คือมาครบหมดทุกอย่างนะคะกุญแจมาครบสองชุดนั่นเองนะคะ ช่องเก็บของอะไรก็เยอะแยะมากมายนะคะ ฝ้าเพดานด้านบนก็มีความแบบว่าใหม่อยู่นะคะไม่เปื้อนไม่เลอะเทอะไม่สกปรกนะคะ อ่ามองภายในห้องโดยสารเนี่ยคือกว้างมากๆนะคะกว้างมากๆเดี๋ยวเราไปชมตอนหลังกันนะคะอ่า เดี๋ยวหญิงจะเปิดทีวีให้ดูด้วยคันนี้ด้วยความที่เขาเป็นรุ่น วี ไอ พี นะคะ อ่าคันนี้ด้วยความที่เขาเป็นรุ่น วี ไอ พี เนี่ยเขาก็จะมาความมาแบบพร้อมด้วยความพรีเมียมครบหมดแล้วนะคะอ่าทีวีก็จะเป็นทีวีจอใหญ่แบบนี้เลยนะคะมีคอนโซลตรงกลางนะคะอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของฮุนไดเลยการใช้งานก็คือใช้งานได้ปกตินะคะก็คืออันนี้หญิงยังไม่ได้เชื่อมต่ออะไรเนาะก็คือเขาจะแยกส่วนระหว่างด้านหน้ากับตอนหลังให้อยู่แล้วนะคะ อ่านี่เลยค่ะทีวงทีวีวิทยุอะไรเชื่อม ยู เอส บี เชื่อมต่อพอร์ตใดๆนะคะ อยากให้ดูสภาพเบาะนิดนึงสภาพเบาะนี่คือไม่มีรอยแบบ ช้ำไม่มีรอยยับนะคะตัวเบาะไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะคะนี่เลยค่ะใช้งานได้ปกติเลยนะคะอ่า ใครหาอยู่นะคะไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราเช่นเดิมนะคะแล้วก็หากคุณลูกค้าซื้อสดกับที่ร้านนะคะที่ร้านไม่มีบวกแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ถ้าหากคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดต้องการจัดไฟแนนซ์ก็สามารถจัดได้ง่ายๆกับที่ร้านเราเช่นเดิมนะคะเรามีบริการส่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านเลยนะคะแล้วเราก็มีบริการจัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่านี่เลยค่ะใครสนใจชอบรถคันนี้นะคะอยู่ที่ไหนเนี่ยก็สามารถจับจองได้เลยนะคะหลังจากทำเรื่องแล้วนะคะเราก็จะมีบริการส่งเซ็นถึงที่บ้านนะคะหลังจากไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะคะเราก็จะนำรถยนต์คันนี้ไปส่งให้ถึงที่บ้านเลยนั่นเองนะคะ อ่าคันนี้เป็น Hyundai นะคะ Grand Starex VIP นั่นเองมาพร้อมทะเบียนสวยแบบนี้เลยนะคะรถสวยมากๆนะคะใครหาอยู่นี้ต้องรีบเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้มีคุณลูกค้าต้องการแบบ หาจับจองรุ่นนี้กันเยอะมากๆนะคะเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลไม่จุกจิกแล้วนะคะตัวนี้เป็นตัวขับหลังก็มีความอึดความทนนะคะแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆมากๆจริงๆนะคะ อ่าเป็นรถที่ได้รับการตอบรับที่ดีมากนะคะคันนี้ภายนงภายในใหม่กริบนะคะสนใจแวะเข้ามาดูรถจริงที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองก็ได้นะคะหากคุณลูกค้าอยู่ใกล้ร้านนะคะสามารถแวะมาดูรถที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองได้เลย ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเรานะคะตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะคะใกล้กับสมาคมชาวปักใต้แล้วก็ห้างพาซิโอนั่นเองนะคะซึ่งจะห่างจากสองจุดนี้ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรนั่นเองนะคะหากมาไม่ถูกยังไงก็โทรหาหญิงได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เจ็ด สี่ แปด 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 นั่นเองนะคะอย่าลืมนะคะนึกถึงรถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวนะคะต้องที่นี่เลยนะคะร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองรถมือสองนั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะเราก็จะมาถึงในส่วนของราคาพิเศษกันนั่นเองนะคะคุณลูกค้าคันนี้เนี่ยอย่างที่หญิงแจ้งว่าตอนป้ายแดงนะคะมูลค่า สองล้านสี่แสน บาทนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะคันนี้ ราคาปกติก่อนจะจัดโปรโมชั่นนะคะก็คือราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะแต่ว่าวันนี้มาเจอกับหญิงก็ต้องเป็นราคาพิเศษเช่นเดิมนะคะราคาพิเศษของรถ Hyundai วี ไอ พี คันนี้นะคะราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะที่สำคัญคันนี้คุ้มมากจริงเพราะว่าได้พร้อมทะเบียนสวยไปเลยนะคะซึ่งทะเบียนอันเนี้ยมีมูลค่าหลายหมื่นบาทเลยนะคะแต่ว่าวันนี้เราใจดีจัดให้ค่ะจัดเป็นโปรโมชั่นพิเศษไปเลยนะคะซื้อรถพร้อมทะเบียนสวยพร้อมคันนี้ไปเลยนะคะคุณลูกค้า ซึ่งคันนี้นะคะหากคุณลูกค้าที่เครดิตดีเนี่ยสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าๆนะคะเรทนี้หญิงคำนวณให้ที่ แปดสิบสี่ งวดนั่นเองนะคะแต่ว่าหากคุณลูกค้าท่านใดบอกว่าอยากต้องการที่จะผ่อนน้อยกว่านี้นะคะคุณลูกค้าสามารถเพิ่มดาวน์ได้เลยนะคะหากเพิ่มดาวน์เนี่ย เรายิ่งเพิ่มดาวน์เท่าไหร่นะคะเราดาวน์ศูนย์เท่าไหร่เราก็จะผ่อนน้อยเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า อย่าลืมนะคะใครที่อยู่ใกล้ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองก็สามารถแวะมาดูรถจริงที่ร้านพร้อมทดลองขับได้เลยนะคะขอย้ำอีกนิดนึงร้านเรานะคะตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะคะใกล้กับสมาคมชาวปักใต้แล้วก็ห้างพาซิโอนั่นเองนะคะชื่อร้านเห็นชัดมากเพราะว่าติดถนนใหญ่เลยนะคะชื่อร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนั่นเองนะคะแต่หากคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ไกลนะคะไม่ต้องน้อยใจไปนะคะสามารถดูรายละเอียดจากคลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วสามารถทำเรื่อง สั่งจองหรือมัดจำล็อกรถคันนี้ไว้ได้เลยนะคะ หลังจากที่ทำเรื่องแล้วนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้าน และก็มีบริการจัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราเช่นเดิมนะคะ วันนี้เนี่ยก่อนที่จะจากลากันไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้ หรือกำลังหารถยนต์สวยๆแบบนี้ใช้งานนะคะ ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะคะ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ย หญิงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย